วันนี้เป็นวันที่2ของเราที่กางเต็นท์อยู่ที่ดอยแม่โถ ก็กะว่าจะขี่มอไซค์ไปที่จุดชมวิว 360 องศากัน เส้นทางไปก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละ ไม่อยากคิดภาพตอนหน้าฝนเลยโคลงเคลงกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงได้แหละ ขอจอดพักรถไว้ตรงนี้ ส่วนคนยังเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าสีเขียวกัน ว่าไปแล้วมนุษย์เราก็ตัวเล็กจิ๋วไปเลยเมื่ออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ก่อนหน้านี้เรามองเห็นตัวเองยิ่งใหญ่ พุ่งชนปะทะทุกอย่างที่เข้ามาจนลืมสิ่งเล็กๆรอบๆตัวไปจนหมดสิ้น แค่อยากจะบอกทุกคนและตัวเราเองด้วยแหละ ให้พักบ้างนะ เราแข่งขันกับใครไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอก ช้าลงอีกนิดนึง ใช้ชีวิตให้เข้ากับจังหวะของโลกที่หมุนรอบทุกคน ไม่ใช่แค่ตัวเรา ปล่อยใจเพลิดเพลินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุด แค่จุดที่มีเราและคนข้างๆก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าหากเราสำเร็จแล้วมองไปรอบข้างมีเพียงแค่ตัวเรา ไอ้คำว่าเส้นชัยที่เราวิ่งตามไขว่คว้า บางทีมันอาจจะไร้ค่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นยังโดดเดี่ยวลำพัง อิ่มเอมกับบรรยากาศบนยอดดอยแล้ว ไหนๆก็ไหนๆ เราเลยขี่รถไปชมบรรยากาศตัวหมู่บ้าน และหาซื้อมื้อเย็นสำหรับค่ำคืนนี้กันเลยละกัน
9 บาท
เรากลับมาที่เต็นท์ ก็ได้ยินเสียงเพลงชนเผ่ามาแต่ไกล ที่แท้ก็มาจากร้านขายของของคุณยายนี่เอง เห็นยายกำลังขมักเขม้นกับอะไรสักอย่างอยู่
นี่ก็ใส่ชุดงามๆถ่ายรูปนี้สวยนะ ชวนเดี๋ยวพี่บ้างจะกลับบ้านจะไป มาลูกใส่ถ่ายรูป
ซื้อไข่ต้มหน่อย สองลูก สองฟอง เท่าไหร่ 10 บาท พี่อายเนาะ
เอ๊ะไอ้ตัวไป
นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว เราเลยขอตัวออกมาเดินชมวิว คิดอะไรเพลินๆดีกว่า ช่วงเวลาตอนเย็นๆแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่เราชอบที่สุด เงียบที่สุด และก็เหงาที่สุดเลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นชีวิตในเมืองตอนนี้ หลายๆคนก็คงเลิกงานขับรถกลับบ้าน ผู้คนต่างแยกย้ายสู่ในโลกส่วนตัวของกันและกัน บนโลกที่ก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง ระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคอีกต่อไป การสื่อสารผ่านตัวอักษรทำให้คนเราพูดคุยรู้จักกันได้มากขึ้นก็จริง แต่ทว่ามันก็ทำให้เราซ่อนตัวตน ซ่อนความรู้สึกหลังเจ้าสติกเกอร์น่ารักเหล่านั้นเอาไว้ ก่อนกลับก็มีเรื่องให้ประทับใจ หลานสาวของคุณยายใส่ชุดม้งสีชมพูน่ารักน่าชัง มารอพี่สาวคนนี้ให้ใส่ชุดม้งไปเดินเล่นด้วยกัน คุณยายแต่งชุดให้อย่างละเมียดละไม อ๋อ นี่เป็นผ้าที่คุณยายนั่งปักเมื่อวานนี้เอง
ชื่ออะไรคะ ชื่อเด็กหญิงอรชาภาพรสุขศรี โอ้ยชื่อยาวจัง
เส้นบางๆ ระหว่างความก้าวหน้า และความควรค่าที่น่าเก็บรักษาไว้ ไม่ว่าคนเราจะสร้างสรรค์อะไรมามากมาย แต่สุดท้ายก็เพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นจริงไหม โลกที่มีความทันสมัยเกือบทุกอย่าง แต่ความสุขของบางคนกลับลดน้อยถอยลงไปเครื่องจักรอาจผลิตผลงานที่รวดเร็วฉับไว แต่ไม่อาจเทียบคุณค่าเท่ากับการทำด้วยใจ อย่างความทรงจำที่สวยงามไม่จำเป็นต้องประกอบด้วยเรื่องราวที่สมบูรณ์ก็ได้ ถึงเวลาต้องกลับแล้ว สัญญาว่าจะส่งรูปและความคิดถึงมาให้คุณยาย ลุงโล่ง และน้องการ์ตูน ความสุขความทุกข์อยู่กับเราไม่นานมันก็ผ่านไป แต่ความทรงจำที่ดีจะอยู่กับเราตลอดไป ไม่มีวันลืม เหงาไปด้วยกัน